ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัน Channel นะครับนำ เลข ชนกันระดับ ประเทศนะครับลอตเตอรี่โอเคกับแม่จำเนียนแล้วก็อาแปะโรงสีแล้วก็ เทวดาคนบ้านโคกนะครับโค้งสุดท้าย เลขเด็ดอัด3นะครับงวดนี้น้องอุ้มอิ่มนะครับมาแล้วนะครับ3ตัวบนล่างนะครับ ก็นำเลขเด็ดเลขสูตรของผมก็ยังเดินดีอยู่นะครับก็ คลิปนี้จะมาอธิบายใน ครับก็ เป็น เลขที่มาตามกระแสเลขดังเลขเด่นนะครับก็หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับย้ำทุกคลิปทุกครั้งนะครับที่แอดลงคลิปไปก็ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ คลิปนี้ แอดก็ จะพามาดูเลขที่ น่าสนใจนะครับ มีเลขที่แอดตามนะครับก็งวดที่แล้วก็เข้านะครับ ท้ายคลิปจะมีเลข ฝันนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่าจะโดนใจท่านผู้ชมไหมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่ติดตามนะครับ ขอเสนอแนวทาง รัฐบาลไทยกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับก็เป็นเพียงแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มต้นกันที่เลขเหลือน่าจะเป็นเลขสูตรที่เหลือตัดดับหรือยังไงนะครับก็057นะครับก็050757นะครับก็เป็นเลขสวยอยู่นะครับ เริ่มต้นกันที่ เลขสูตรเขียนมือของ ไม่มีอาจารย์นะครับน่าจะมี เป็น เลขสูตรหลายอาจารย์เหมือนกันนะครับก็มารวมๆกันจับคู่กันให้เป็น แนวทาง ชุดที่เหลือถ้าดูอีกชุดเต็ม ที่อันนี้ให้สรุปออกมามีอยู่แค่ หางเดียวนะครับตัดเล่นก็มี050757นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางที่ ยังไม่เหลือชุดเต็มนะครับจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ สักพักหนึ่งนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ ก็ จับคู่ชนกันนะครับน่าจะเป็นสูตรเลขล่างอันนั้นเป็นสูตรเลขบนนะครับ ก็ เหลือ74 75 76 87 84 85 86นะครับ94 95 96นะครับ อีกชุดที่อยู่ขวามือนะครับก็มี05นะครับ05 06 07 08 15 16 17 18 25 26 27 28นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางเลข ที่แอดตามนะครับเลขสุดหล่อคนตัวน้อยนี้นะครับที่ให้ งวดที่แล้วให้รูด8นะครับก็เข้านะครับตัวเด่น ทีนี้ เป็นความฝันแอดจะตีเลขให้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะลงให้อีกทีหนึ่ง นะครับแอดฝันว่า เลขออก03หรือ36นี่นะครับ หรือ03หรือ36นะครับน้องก็ให้เป็นเลขตรงกันอยู่นะครับเมื่อคืนฝันล่าสุดเลยนะครับ ก็31 36 38 39นะครับเป็นเลขที่น้องให้มานะครับก็มี938 038นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางของแอดต้นไม้ นะครับ แอดต้นไม้ให้มามี38 48 34นะครับจับคู่ เด็ดสุดก็จะเป็น834นะครับชนกับ ไม่ชนนะครับแต่ว่าลงให้ดูพร้อมกันไปเลยนะครับของอาจารย์บัวคำศรีนะครับ ก็ไม่ได้ลงให้สนานนะครับอาจารย์บัวคำศรีนะครับก็คลิปนี้ก็ ลงให้ ทุกท่านได้ดูกันเลยเขาให้เลขมาตั้งแต่วันที่20กุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้มาดูแนวทางของ เทวดาคนบ้านโคกนะครับ ก็หลุดไปสนานนะครับก็ อาจจะกลับมาก็ได้นะครับสำหรับงวดนี้ นะครับ รูด4นะครับ รูด4นะครับคน บ้านโคก เทวดาคนบ้านโคกนะครับ 400% นะครับ40 41 42 43นะครับ44 45 46 47 48 49นะครับ49นี่ก็ตรงกับเลขดังอยู่นะครับ เลขที่ เป็น อุบัติเหตุรถชนกันนะ3คันนะครับก็ป้ายทะเบียนตรงกันหมดนะครับ เป็นไปได้ไหมที่จะมานะครับก็มาดูเลขคุณพ่อตีให้มานะครับก็มี748นะครับ187 14นะครับว่าอย่างนั้นนะครับเป็นเลขฝันนะครับ ก็ พระใหม่นะครับคุณพ่อตีนะครับก็ ให้มานะครับเลขเด็ด นะครับก็เป็นเลขเด็ดอีก อาจารย์หนึ่งนะครับสำหรับงวดที่แล้ว ก็ให้มาถูกนะครับเข้าโตดนะครับ มาดูแนวทางของ อาจารย์ท่านนี้นะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับ80นะครับตรงๆนะครับ งวดนี้ให้มามี625นะครับ2526 56นะครับ ก็ แนวทางชุดล่างก็จะเป็น64 62 67นะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับทีนี้มาดูแนวทางของอาแปะโรงสีนะครับ ว่าจะมาทุกงวดไหมนะครับ ก็เห็นหลายฉบับเหมือนกันครับตรงกันกับหลายฉบับเหมือนกันที่ลงใน TikTok นะครับ แอดก็มีข้อมูลลงมาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับที่ติดตามช่องปั่น Channel นะครับ ซ้ายมือมี513นะครับ51 13 35 นะครับ ขวามือก็ เป็นแนวทางอีกนะครับ ทีนี้มาดูแนวทางเลขครบรอบของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ก็ แนวทางของน้องอุ๋มอิ๋มนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ให้ถูกนะครับ วันนี้น้องจับลูกปิงปองได้ก็เป็น3ตัวก็225นะครับ23ก็เป็นเลขท้ายนะครับ ทีนี้มาดูเลขตารางสูตรของผมนะครับ ที่ให้เข้าสลับงวดที่แล้วนะครับ80ตรงๆนะครับ เข้าที่ล่างนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามนะครับ ก็ เข้า มาดูมารับชมด้วยนะครับ ก็ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าต่อเนื่องอีกไหมนะครับแอดก็ได้สูตร มาก็หลายปีทีเดียวนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าเข้าเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่แอดจับคู่ไม่ถูกนะครับสำหรับงวดนี้ แอดได้1881นะครับ ก็ยังตรงกับเลขดังอยู่นะครับ หลายชุดนะครับ294นะครับ264นะครับ648 418 816นะครับ ก็ชนกันนะครับ ทีนี้มาดูแนวทางของ ลอตเตอรี่โอเคนะครับ หรือแม่จำเนียนนะครับ10อันดับเลขที่ขายดีนะครับ10อันดับนะครับ ก็มีเลขอะไรที่ชนกันหลาย สองฉบับนี้ชนกันก็ไม่เคยพลาดนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเลขชนตัวไหนเดี๋ยวจะจับคู่ให้นะครับ ก็ มีอันดับ1ก็จะเป็น59นะครับ ของโอเคนะครับ อันดับ2เป็น28นะครับ86 52 98นะครับ84 14 05 97 42นะครับ42ไม่มีนะครับ977 97นี่ชนกันนะครับ59นี่ชนกันนะครับ ก็68ก็ชน25ก็ชนนะครับ52 25นะครับ ที่เด่นสุดก็จะเป็น05นะครับ05ที่เด่นสุดนี่นะครับจับคู่ให้ที่เลขชนกันใน นิตยสารของ โอเคลอตเตอรี่หรือแม่จำเนียนนะครับ ก็มี2 5 5 2 6 6 8 8 6 9 7 7 9 5 9 5 9นี่ไม่ ชนกันนะครับแต่ไม่มีตัวกลับแล้วก็05นะครับ8 8 8 9 9 8นะครับ ก็เลขที่แอดชอบทั้งหมดทั้งมวลก็ น่าจะเป็น05ถ้าเป็นเลขฝันนะครับที่แอดฝันคืนล่าสุดนะครับ ก็ไม่นานนานก็นานแล้วนะครับที่ไม่ฝันอย่างนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะความเป็นไปได้ก็น่าจะเข้าที่เลขฝันหรืออาจจะไปเข้าเลข0นะครับ03 0 0330 นะครับ อาจจะเป็นเลข 8 มันก็กลับหัวตัดออกครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 0330 นะครับ เลขแอดฝันก็เป็นเลขที่ได้มาแค่นี้นะครับ 03 กับ 63 นะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ